เขาฟังยากไหมผู้บ่าวสำเนียงเขาฟังยากไหม ของคุณพันธ์น่ะ
ฟังยากมากค่ะอาจารย์
สำเนียงภาษาอังกฤษโหดร้ายตัว
แล้วเขาพูดเร็ว
มันต้องเคยชินนะ
เขาพูดเร็ว
คือถ้าสำเนียงของแฟนคุณเนี่ยมันต้องเป็นสำเนียงของลุกเนี่ย ของลุกเลย สำเนียงของ teacher ลุกเลยเนี่ย คือเนี่ยนี่คือสำเนียง ยู เค เลยนะเนี่ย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 คนนี้ ถ้าคนนี้เนี่ยคือยู
เคกับยู
เค เลย เนี่ยฟังคนนี้พูดยาวมากคุณคุณลุกอ่ะ teacher English อ่า English เขาสอนภาษาอังกฤษนะ มันเป็นพอดแคสต์เนี่ย teacher ลุกเนี่ยถ้าสำเนียง teacher ลุกนี่เตรียมตายเลยพวกเรานะครับ นี่
แล้วฟังยากมากค่ะอาจารย์
ยากจริงสำเนียงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวฟังชินจะง่ายนะ ตอนแรกนี่คนนี้
Would you like something to eat? And uh, the, the woman made him a, a pot roast, which is kind of a,
คนนี้แหละฟังแบบนี้
like a roasted um, meal in a in a pot with vegetables and some sort of meat and onion and sauce and stuff like that. And he ate the whole thing.
ได้ยินไหม
Apparently, it was delicious.
ได้ยินไหม
Then they played a game,
ได้ยินค่ะ
which is a kind of card game,
การออกเสียงแบบไม่เป็น ปากนะคะไม่เป็นลำ
and uh, he noticed that uh, his would-be aunt and uncle were behaving a bit strangely, and the aunt in particular seemed to be
ใช่ Uncle ลุงเห็น ไหมน่ะ aunt ก็คือน้าเรานี่ aunt
like, ecstatic about playing the game and like strangely delighted, you know. And
มันต้องเคยฟังนะ
it got darker and darker, and he realized that the cousin perhaps wasn't going to turn up.
มันต้องอันนี้ถ้ามันพูดยาวไปขนาดนี้เราก็จะ ยาก มันไม่เหมาะ กับเราแต่ถ้าครูโท นี่ฟังสบาย
So he, he decided that he had to leave.
นะพวกนี้เพราะครูโทนี่ฟังทุกวัน ไง
But his
แต่พวก เรามันก็ต้องพูดเป็นประเด็นถามตอบกัน
so-called aunt and uncle
อย่างเงี้ย
were very keen for him to stay, and they were
นะ มัน ไม่ใช่จะมาพูดแบบนี้
they, they were shocked at the idea that he would leave, and they, they were like, no, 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 you must stay.
shock the idea เขาช็อกกับไอเดียความ คิดที่คุณพูดออกมาอย่างเงี้ย
It'll be too difficult to find your way out of the area this time.
บอก
So no, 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 you must stay.
บอกไอเดีย
And uh,
Stay อย่างเงี้ย ไหม stay
started to prepare a bed for him.
stay ต้องอยู่
And he suddenly at this point and decided that he had to leave.
weird feeling เขา รู้สึกแปลก ๆนะ weird feeling
He also mentioned something about the fact that
พอตรงนี้ ฟังไปจน
he had to
factor เป็นปัจจัยหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ย
the next day, and he
คือพวกนี้ครูชินแล้วพูดง่ายๆครูฟังเหมือนภาษาไทยแล้วตอนนี้พวกนี้นะเพราะว่าครูชินแล้วพวกเราไม่ต้อง พวกเราแค่ถามตอบ ถามตอบกันไป How many children อย่างเงี้ยก็ตอบว่ามีลูกกี่คนอย่างเงี้ยเข้าใจไหม Do you have อ่า หรือว่า Did you have dinner คุณทานข้าวเย็นหรือยัง Did you have breakfast คุณกิน Did you eat dinner? Did you have dinner คุณกินข้าวเย็นแล้วยัง What food do you eat อาหารอะไรที่คุณกินต้องถามไปอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องถามไปอย่างเงี้ยอ่า Who cook for you ใครทำให้คุณ Myself ตัวฉันเองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยต้องพูดไปอย่างเงี้ยครับ เริ่มต้นภาษาต้องพูดแบบนี้หมดครูโทนี่ก็เป็นแบบพวกคุณก็ต้องไปแบบนี้ เรียนใหม่ครูโทนี่แบบนี้ยังพูดไม่เป็นด้วยซ้ำไป แบบที่สอนพวกคุณครูโทนี่ยังพูดไม่ได้เลย จะเอาอะไร เออคิดแค่นั้นแหละนะครับ เห็นแล้วยังว่า ว่าภาษาอังกฤษมันสนุกนะ ถ้าเราอยู่กับมัน มันจะสนุกมันจะเป็นระระดับมัน จะเป็นระดับมันนะ เราไม่ต้องไปตั้งแบบว่า เออ ต้องแบบรัวๆอย่างเงี้ยไม่จำเป็น เราจะไปฟังทำไม อันนี้ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็ถามตอบกันไปคุยกัน เป็นคำๆไปนี่แหละ หลักการเริ่มต้นของการเรียนภาษา
ใช่ก็ฟังได้เป็นคำๆมาค่ะถ้าพูดยาวๆฟังไม่ได้ฟังไม่ออก
ใช่ เออเขาจะพูดแบบที่ผมเปิดให้ก็ไม่ได้เขาพูดเป็นคำๆแล้วถ้าคุณถ้าพูดถ้าคุณมีศัพท์หลาย
ดีจับจับใจความมาว่าเขาพูดเรื่องนี้อะไรเงี้ย ออก
ๆคำเนี่ยมันจะคุยกับเขาได้สนุกจะคุยวิธีไหนก็ช่างมันจะรู้เรื่องกัน ถ้าเรามีศัพท์หน่อยนะครับ
ใช่บางทีก็เดาเอาเดาเอาอะไรเงี้ยเออว่าก็เป็นแปลว่าแบบนี้แน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อา อาไหนก็เดาเอางั้นแหละใช้
เออ
sense เอา นี่แหละเขาเรียกว่าภาษานะครับ เราอย่าไปเราอย่าไปคิดว่าการเริ่มต้นเรียนภาษามันเป็นอย่างงี้หมดนะครับ มันเป็นแบบนี้หมด มันไม่ได้เป็นแบบอ่าคนอื่นมาแบบสว่างเลยไม่มีมันเป็นมืดๆเทาๆแหละเรียนภาษาเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอะครึมๆเครือๆไปอย่างนั้นแหละนะครับ เป็นแบบนั้นแหละนะครับ
คลึมคลึมเลยแล้ว
แล้วเราอย่าไปคิดว่ามันจะโล่งโปร่งใสไม่มีอะไรโล่งโปร่งใสนะครับ ไม่มีอะไรโล่งโปร่งใสนะ
ครั้งเหมือนเหมือนเราไม่มั่นใจในการเสียงนะคะอาจารย์มันก็เลยแบบเลยกลายเป็นว่าเหมือนเรากัก
อืม มันก็ไม่ก็ออกเสียงแบบครูโทนี่นี่แหละ มันก็ไม่อะไรหรอกฟังไปมันก็ออกพอได้อยู่ก็ไม่ขี้เหร่หรอกอย่างพวกคุณเขาพูดได้
เหมือนเกิดความมั่นใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครูโทนี่ก็ไปพูดกับคนทุกชาติครูโทนี่ก็พูดได้นะเขาเข้าใจครูโทนี่อย่างดีนะพูดกันสนุกหัวเราะกันเลยนะมันก็ไม่เป็นไรนะสำเนียงเราอะมันก็ได้นะครูโทนี่ไปลองมาหมดเลยนะไม่ใช่ว่ามาพูดเอาแต่ตัวเองมาเปิดคำศัพท์พูดว่าไปอย่างเงี้ยไม่ใช่เนี่ยครูโทนี่มีเพื่อนทุกเกือบโซนที่เป็นใช้ภาษาอังกฤษน่ะครูโทนี่ไปลองมาหมดนะไม่ใช่ว่าครูโทนี่ไม่ลอง ไปลองแล้วนะครับ ไปพูดแล้ว ทางโซนไหนก็พูดมาหมดแล้วออสเตรเลียก็ได้แล้ว ทางยุโรปก็ได้แล้ว อเมริกาก็ได้แล้ว เออ ทางเอเชียเราพวกภาษาที่สองก็พูดแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย ทางเนเธอร์แลนด์แคนาดา ทางอ่าพูดมาหมดแล้วครับ เออ พูดมาหมดแล้ว <coughs> พูดมาหมดแล้ว ก็สำเนียงอย่างนี้แหละครับ ก็ได้เลย คุยกันรู้เรื่องสนุกเลย หัวเราะไปเลยนะครับ หัวเราะกากเลย ไม่รู้เรื่องไม่หัวเราะหรอกครับ <laughs> พอเราะมันแล้วถามตอบกันทันไวเลยนะครับเชื่อเถอะเดี๋ยวพวกเรายังยังใหม่เฉยๆเขาเรียกว่ามันใหม่สำหรับพวกเรานะครับ เราเดี๋ยวต่อไปก็ชิน เพราะว่าเรามาคอร์สนี้เนี่ยเรามาถูกทางแล้วเนี่ยเราได้ตั้งเยอะเลย อย่างน้อยเหมือนที่คุณแพทย์ว่าแหละว่า ก็รู้อะไรที่จะคุยกับแฟนขึ้นมาเยอะ